นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ดิอาสย้ำชัดเป้าหมายเรือคือ สาม แชมป์ฤดูกาลนี้ รูเบน ดิอาส ปราการหลังพันแกร่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอกย้ำจุดยืนของทีมช่วงโค้งสุดท้ายฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ว่าต้องการความสำเร็จทุกรายการที่ยังอยู่บนเส้นทางลุ้นเป็นทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ในปีนี้ เป้าหมายของเราในทุกๆฤดูกาลคือเอามันทุกแชมป์ที่ขวางหน้าเราดำเนินไปตามกระบวนการโดยเริ่มจากการประคองตัวให้อยู่บนเส้นทางต่างๆไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใครก็ต้องยืนหยัดที่ได้กระทั่งตอนนี้มองไปถึงการเป็นผู้ชนะให้ได้ มันก็ยังเหลือเส้นทางอีกพอสมควรต่อให้งวดเข้ามาทุกขณะมันยังเหลืออีกหลายเกมให้เล่นเราจะสะสางไปตามลำดับการแข่ง เพราะหากมองข้ามช็อตมากไปจะเสียสมาธิได้ เราต้องคิดแค่ในช่วงปัจจุบันทำให้ดีที่สุดที่เหลือช่างมันที่คิดในหัวมีแค่เกมต่อไปรับมือกับแรงกดดันให้อยู่ ประคองให้เราอยู่บนเส้นทางที่เหมาะสมและรักษาตัวอยู่ทุกรายการแข่งขัน ทั้งแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คัพทั้งหมดทั้งมวลขอแค่เราชนะเกมตรงหน้าแค่นั้นจริงๆและนี่ก็เป็นความมั่นใจของรูเบน ดิอาสที่บอกว่าเรือจะเหมารวมทั้งสามแชมป์ในปีนี้ ป๋าเป๊ปรอด เอฟ เอ เอฟ เอ ใจดีไม่เอาเรื่องเป๊ป กวาร์ดิโอลาหลังถูกวิจารณ์ว่าเยาะเย้ยสมิคาร์ด อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชื่อดังรายงานว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ จะไม่ลงโทษเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ออกอาการฉลองประตูใส่คอตาสมิกราดกองหลังของลิเวอร์พูล โดยโค้ชชาวสเปนิชเก็บทรงไม่อยู่ทำท่าดีใจอย่างหนักหลังคูเรียนโนวาเลสซัดประตูตามตีเสมอซึ่งเป็นจังหวะที่สมิการ์ดเดินผ่านมาพอดีหลังไปอบอุ่นร่างกายข้างสนามหลังจากนั้นกูดิโอลาพยายามขอจับมือกับอาตูเมโลที่เดินกลับมานั่งในซุ้มมานั่งสำรองโดยเหตุการณ์ดังกล่าวโดนแฟนบอลและนักวิจารณ์ตั้งข้อสงสัยอย่างหนักหลังจบเกม แม้สมาคมฟุตบอลอังกฤษผุดแคมเปญแสดงความเคารพซึ่งมีเป้าหมายทำให้นักเตะและโค้ชมีพฤติกรรมที่ให้ความเคารพผู้อื่นมากยิ่งขึ้นแต่รายงานอ้างว่ากูดิโอลาจะไม่ถูกสอบสวนหรือตั้งข้อหาใดๆในจังหวะที่เกิดขึ้นนี้ เรียกว่าป๋าของเราก็ลอดตัวไปอีกครั้งหรืออาจจะเป็นความไม่ได้ตั้งใจจริงๆ พี่ต้ายอมรับแบบแมนๆลอกการใช้ Invert Fullback จากเป๊ป กวาร์ดิโอลา มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลยอมรับว่าเขาลอกเลียนแบบการใช้งาน Invert Fullback มาจากเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้มันเริ่มตั้งแต่สมัยที่ผมยังอยู่ที่บาร์เซโลนาเราเคยเล่นในระบบ สามสี่สาม Diamond และหนึ่งในฟูลแบ็กก็เคยเล่นตรงนั้น แต่เป๊ปทำมันเป็นครั้งแรกที่บาเยิร์นโดยใช้ฟิลิปลามและจากนั้นมันก็พัฒนาขึ้นที่ซิตี้ในหลายๆด้านโดยใช้นักเตะหลายๆคน มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่คุณสามารถดึงสิ่งต่างๆจากกีฬาชนิดอื่นๆและโค้ชคนอื่นเพื่อมาทำให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมและความใคร่รู้ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับวิวัฒนาการและการทำให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม เรียกว่าพี่ต้าของเราก็ออกมายอมรับแบบแมนๆว่าวิธีการเล่นที่เขาได้มานั้นลอกเลียนแบบมาจากนายเก่าอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาอันนี้แอดยกนิ้วให้นะครับ ข่าวด่วนบานาโดกำลังอยู่ที่บาร์เซโลนาในตอนนี้ ตามรายงานของเฮเลนาคอนดิชผู้สื่อข่าวชื่อดังของบาคาโคเป้ซึ่งเป็นช่วงที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาให้นักเตะเรือใบสีฟ้าได้พักสามวัน ก่อนกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในวันพุธนี้ เรียกว่างานนี้ไปบาซ่าจุดประสงค์เดียวก็คือการย้ายทีมนั่นเองแบบนี้ข่าวที่บอกก็คงจะแน่นอนแล้วสิครับ ลดหน่อยสิเรือ บาเยิร์นมิวนิกเตรียมส่งคันเซโลคืนเพราะมองว่าเจ็ดสิบล้านยูโรแพงไปหน่อย ฟราบิซิโอ โรมาโนนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจไม่ยอมจ่ายเจ็ดสิบล้านยูโรเพื่อซื้อขาดเจ้าคันเซโลตามเงื่อนไขออปชั่นหลังการยืมตัวโดยบอกว่าราคาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งไว้นั้นมันเป็นราคาที่แพงมากเกินไป โดยทางเสือใต้เตรียมคุยกับโทมัส ทูเคิลถึงบทสรุปเกี่ยวกับอนาคตของคานเซโลซึ่งมองว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ทางเสือใต้จะควักเงินจ่ายค่าตั๋วของนักเตะคนเดียวในราคานั้น และจะขอเจรจากับทางเรือใบสีฟ้าอีกครั้งเพื่อขอลดค่าตัวของคันเซโลลงมาหากไม่สำเร็จก็พร้อมที่จะส่งคืนนักเตะกลับไปยังถิ่น นอกจากนั้นยังมีทีมบาร์เซโลนาเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจดึงตัวคันเซโลไปร่วมทัพและกำลังจับตามองสถานการณ์นี้อยู่ด้วย เอาไงล่ะครับสำหรับคันเซโลจะขายก็แพงไปจะอยู่ก็ไม่อยากอยู่แบบนี้เอาไง ดิอาสบอกไม่ใช่ปัญหา รูเบน ดิอาสบอกการขาดฮาแลนด์และฟิลโฟเดนไร้ปัญหาเพราะเรือเล่นกันเป็นทีมอยู่แล้ว รูเบน ดิอาสบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้จะขาดนักเตะอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์และฟิลโฟเดนทีมก็ไร้ปัญหาเพราะนักเตะเรือใบเล่นกันเป็นทีมมากอยู่แล้ว โดยดิอาสบอกว่าทีมของเราไม่ใช่พึ่งแค่ผู้เล่นคนเดียวมันคือทุกคนเราไม่มีฮาแลนด์หรือโฟเดนส่วนแบร์นาโดซิลวาเขาก็ป่วยนิดหน่อยแต่เราก็ยังเป็นทีมที่มีคุณภาพมากรู้สึกว่าใครก็ตามที่ได้ลงเล่นเราจะอยู่ที่นั่นและพร้อมหน้ากันเสมอ นั่นคือจุดแข็งหลักของพวกเรา เมื่อฟิลและเออร์ลิงกลับมาแล้วและทุกคนก็ยินดี เราสามารถทำได้ดีกว่าเสมอแต่ผมคิดว่าในการยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลผู้เล่นทุกคนลุกขึ้นสู้และมอบสิ่งที่พวกเขามี และนี่ก็เป็นการตอบกลับที่ดีจากทีมเราอยู่ด้วยกันพวกเราต่างทำหน้าที่ได้กันเป็นอย่างดีนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำ เป้าหมายของเราในฤดูกาลนี้คือการออกไปลุยทำทุกๆสิ่งที่เป็นไปได้และยังมีอีกหลายนัดแต่ความคิดของเราคือการโฟกัสไปที่นัดต่อไปเท่านั้น ดิอาสก็ออกมาปรบมือรัวๆให้กับผลงานทัพเรือใบสีฟ้าที่เมื่อขาดทั้งฮาแลนด์และฟิลโฟเดนแต่ทีมก็ยังทำผลงานได้ดี ข่าวดีสำหรับเรือเป๊ป กูดิโอล่าบอกฮาแลนด์ดีขึ้นแล้วน่าจะพร้อมในเกมพบนักบุญและพร้อมอัดเสือใต้ เป๊ป กูดิโอล่าได้ออกมากล่าวถึงเออร์ลิงฮาแลนด์ว่ามีอาการดีขึ้นแล้วหลังจากมีอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบและน่าจะพร้อมแล้วสำหรับเกมเจอเซาแธมป์ตันในวันเสาร์นี้รวมถึงบิ๊กแมตช์ ยู ซี แอล กลางสัปดาห์กับบาเยิร์นมิวนิก โดยเป๊ปบอกว่าฮาแลนด์ดีขึ้นแล้วนะเมื่อวานเขารู้สึกดีขึ้นกว่าสองวันที่ผ่านมาหวังว่าสัปดาห์นี้เขาจะมีเวลาพร้อมสำหรับเกมกับเซาแธมป์ตันและบาเยิร์นมิวนิกและเขาสามารถช่วยเราได้ในแบบที่เขาทำมาโดยตลอดทั้งฤดูกาล อดีตท่านเป่าชี้โรดี้โชคดีที่รอดใบเหลืองที่สอง มาร์ค ฮาสลีย์อดีตผู้ตัดสินให้ความเห็นว่าโรดี้กองกลางของทีมเรือใบสีฟ้าโชคดีที่รอดใบเหลืองที่สองในจังหวะที่เขาเข้าปะทะกับโคดี้กาสโปในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านปราบลิเวอร์พูลด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โรดี้มองว่าตัวเองโชคดีได้เลยที่ไซมอนฮูเปอร์เลือกตัดสินเกมนี้แบบปราณีเพราะหากเป็นวันอื่นการปะทะกับโคดี้กัสโปในช่วงครึ่งแรกอาจจะไม่เขาโดนใบเหลืองที่สองเพราะขัดขวางจังหวะการสวนกลับ อย่างไรก็ดีฮาสลีย์ได้พูดเสริมถึงฝั่งลิเวอร์พูลว่านักเตะของพวกเขาเข้าไปล้อมผู้ตัดสินซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเห็นเลย จากผลดีตรงนี้ก็ทำให้เราได้ผลสกอร์ที่เราต้องการ เรียกว่าครั้งหน้าโรดี้อาจจะต้องระมัดระวังมากกว่านี้นะครับ กุนโดน่าจะทิ้งเรือแน่นอน บาร์เซโลนาเอาจริงพร้อมเสนอสัญญาสองปีให้กับกุนโดเพื่อทิ้งเรือใบ เดอะการ์เดียนสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าบาร์เซโลนาพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอสัญญาสองปีเพื่อดึงตัวอินคายกุนโดกันให้สละเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และหันมาร่วมทีมกับพวกเขา มิดฟิลด์วัยสามสิบสองปีกำลังจะหมดสัญญากับเรือใบสีฟ้าในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าบุญทุ่มก็แสดงอาการอยากได้อย่างชัดเจนว่าต้องการได้ตัวไปร่วมทีมสู้ศึกในฤดูกาลหน้า ก่อนหน้านี้ทางอินฮานกุโดกันคุณอาซึ่งเป็นเอเจนต์ของมิดฟิลด์คนดังออกมาเผยว่าตอนนี้อนาคตของหลานชายของเขาเปิดกว้างอย่างมากพร้อมเผยว่ายังไม่มีการตกลงกับสโมสรไหนในตอนนี้ ในขณะที่ทางสื่ออังกฤษเผยว่าซิตี้พร้อมเสนอสัญญาใหม่ให้กับนักเตะเพียงปีเดียวเท่านั้น จากรายงานล่าสุดของสื่อแดนผู้ดีเผยว่าทางเจ้าบุญทุ่มพร้อมที่จะเสนอสัญญาสองปีให้กับกุนโดกันและมีการแจ้งเรื่องนี้กับตัวแทนของนักเตะแล้วด้วย นอกจากนี้ยังมีการอ้างว่าภรรยาของกุนโดกันเริ่มเบื่อหน่ายกับชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์และต้องการเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆซึ่งอากาศที่กาตาลุญญาก็น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้ เราก็ยังต้องรอติดตามกันต่อไปจนกว่าเจ้าตัวจะออกมาฟันธงว่าอยู่หรือไปกันแน่ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แฟนๆ คิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน